ครับ ดรเภสัชกรยอดชายนะครับ เป็น ซี อี โอ ของบริษัท FG Global Group นะครับสำหรับวันนี้นะครับ เราอยู่ที่มณฑลเหอหนานนะครับ อยู่ในงานโจ้จิงนะครับ เป็นกลุ่มนะครับ เราเรียกว่าเป็นกลุ่มงานมหกรรมสินค้าสุขภาพ และมหกรรมสินค้าที่เป็น Consumer and Food ที่ใหญ่ที่สุดนะครับ ในมณฑลเหอหนานนะครับ วันนี้นะครับเป็นอีกหนึ่งวันนะครับที่เราพานวัตกรรมผลิตภัณฑ์สุขภาพนะครับ หรือว่าในกลุ่มซึ่งเราเรียกว่าเป็นโภชนะเภสัชนะครับ วันนี้เราพานวัตกรรมเหล่านี้นะครับ มาร่วมในการออกบูธเปิดตลาดหา partner ทางธุรกิจในที่ที่แห่งนี้นะครับ เพราะฉะนั้นวันนี้เรามีสินค้านวัตกรรมอะไรบ้างนะครับ ดูจากที่นี้ได้เลยนะครับ เริ่มจากนะครับหนึ่งนะครับ เราเรียกว่าเป็นผลิตภัณฑ์ในกลุ่มของโภชนะเภสัชนะครับ คิว เซเว่น Complex นะครับ ผลิตภัณฑ์ในกลุ่มของ อี เซเว่น Complex นะครับ ผลิตภัณฑ์ในกลุ่มของ Prime Innovation นะครับ Prime Kin นะครับ และที่ได้รางวัลมานะครับ นี่เลยครับ เป็นในกลุ่มของรางวัลเจนีวาในปี สองพันยี่สิบสี่ นะครับ ก็คือ Booster Max Drink นะครับ ต่อไปนะครับ เรายังมีในกลุ่มของพันปีมอลนะครับ มี G Formula and J Formula นะครับ และนอกจากนี้นะครับ เรายังมีกลุ่มพันธมิตรต่างๆ อีกเยอะแยะมากมายนะครับ ไฟเพก Plus นะครับ ของ เอฟ เอ็ม พี Plus นะครับ เป็นผลิตภัณฑ์ที่ขายดีมากๆนะครับ ในประเทศเวียดนามนะครับ แซด สาม นะครับ เป็นผลิตภัณฑ์ที่ขายดีมากๆ เช่นกันนะครับ รวมไปถึงนะครับ นี่เลยนะครับ Natural Energy นะครับ เป็นนวัตนวัตกรรมใหม่จากสวิตเซอร์แลนด์นะครับ เป็นผลิตภัณฑ์ที่อยู่ในกลุ่มธุรกิจของเราเช่นกันนะครับ ผลิตและพัฒนานะครับที่สวิตเซอร์แลนด์นะครับ เป็นเราเรียกเป็น Natural Energy ที่ดีมากๆนะครับ และสุดท้ายนะครับ เรายังมีนี่ครับ Happy นะครับ เป็นโภชนะเภสัชบำรุงความสุขนะครับ โดยมีแบรนด์ซึ่งเราเรียกเป็นแบรนด์ Smiley เป็นแบรนด์ระดับโลกของประเทศอังกฤษนะครับ กว่า สามสิบ ปีมาร่วมพัฒนาความสุขกับเรานะครับ เชิญทุกท่านมาร่วมเป็นส่วนหนึ่งกับเรานะครับ แล้วเติบโตไปพร้อมๆกับเรานะครับ FG Global นะครับ ขอบพระคุณครับ